ไปดูความคืบหน้าคดีการจับกุมแก๊งรีดไถนะคะที่นำโดยคุณศรีสุวรรณวันนี้บิ๊กเต่าออกมาบอกว่าเตรียมออกหมายจับยักษ์ ตัวการสำคัญอีกสองคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งอยากได้ที่สุด พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าตอนนี้กำลัง สอบปากคำพยานไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเตรียมเชิญคุณหมูสุธีที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาให้ปากคำในฐานะพยานด้วยแล้วก็จะเชิญคนที่ปรากฏเป็นอักษรย่อทุกคนในคดีนี้มาสอบปากคำให้หมดอย่างวันนี้ก็เชิญพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีมาสอบหลายปากค่ะหนึ่งในนั้นมีผู้เสียหายอีกคนหนึ่งโดนแก๊งนี้รีดไถคล้ายๆกันเห็นบอกว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตัวย่อทอทหารนะคะที่ตกเป็นข่าวว่าก็เหยื่อเหมือนกันแต่ยังไม่รู้ว่าข้าราชการท่านนี้ท่านจะดำเนินคดีด้วยหรือเปล่านะคะเตรียมจะประสานเหยื่อเข้าให้ข้อมูลกันแบบนี้หลายคนและที่สำคัญจากการรวบรวมพยานหลักฐานมาถึงวันนี้เตรียมขอศาลอนุมัติหมายจับผู้ร่วมขบวนการไม่น้อยกว่าสองคนภายในวันศุกร์นี้เป็นตัวการสำคัญและจะแจ้งข้อหาเลขาตูนพิมณัฏฐาเพิ่มด้วยนะคะหนึ่งในสามคนนะคะคนที่เป็นผู้หญิงฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์เท่ากับทั้งแก๊งนี้จะโดนคดีเรียกรับผลประโยชน์สนับสนุนเจ้าพนักงาน แล้วบิ๊กเต่ายังบอกด้วยว่าแก๊งนี้ เหมือนเป็นเหลือบไรสุนัขข้างทางเป็นไรข้างถนนพยายามไล่เห่าไล่กัดล้อมขอเศษอาหาร
ไอ้พวกเนี้ย มันเป็นเหมือนอะไรข้างถนนน่ะแล้วก็มา พยายามที่จะไล่เห่าคุณไล่กัดคุณ แย่งอาหาร อาหารนั่นก็คือผมเปรียบเทียบเป็นงบอะนะแต่แต่พวกเนี้ยก็จะพยายามที่จะไป เอาเศษอาหารเนี่ยเขาไม่ให้กินกูก็จะกินกูก็ล้อมหน้าล้อมหลังนะไอ้พวกเนี้ยเนี่ยผมจะบอกกับท่านว่าไอ้พวกเนี้ยมันพวกขี้เรื้อนนะนะ นะครับถ้ามันผิดก็ปล่อยมันให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการ ก็ไอ้เรื่องเนี้ยคงไม่ต้องพูดนะ ถ้าถ้าเรารวบรวมมาไม่เพียงพอแล้วเราเราทำงานมาไม่ถูกต้องไม่เป็นขั้นเป็นตอนจนมั่นใจขนาดนี้เราไม่กล้าลบกับยักษ์ตัวใหญ่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีทั้งลูกยักษ์พ่อยักษ์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
บิ๊กเต่าเนี่ยยังพูดถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก นะคะว่าตกลงอธิบดีและภรรยาไปจ่ายเงินหลักแสนให้ศรีสุวรรณที่บ้านหรือเปล่าบิ๊กเต่ายืนยันว่าไม่ได้จ่ายเข้าไปเจรจาขอให้ยุติการร้องเรียนเพราะว่าการจ่ายเงินหกหลักเนี่ยเกิดหลังจากพี่ศรีแกสึกออกมาแล้วช่วงที่สึกน่ะเจรจาเอ่ยช่วงที่บวช เจรจาอย่างเดียวค่ะ เจรจาเรื่องเงินระหว่างบวชแต่ยังไม่ได้รับรับหลังจากสึก เดี๋ยวก็จะเชิญคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์กับคุณดนุเดชสิริวงศ์ตระกูลที่ปรึกษากฎหมายของอธิบดีกรมการข้าวมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยว่าวันนั้นไม่ได้จ่ายเงินส่วนเรื่องคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกติงการปฏิบัติหน้าที่ว่าเอาตำรวจแค่ยศพันตำรวจเอกมาจับคุณเจ๋งดอกจิกกับเลขาตูนถึงทำเนียบไม่ให้เกียรติสถานที่บิ๊กเต่าบอกตำรวจทุกคนจับได้หมดอะมีอำนาจหน้าที่และฝากท่านพีรพันธ์ส่งหนังสือมาให้หน่อยหนังสือยกเลิกการแต่งตั้งเจ๋งดอกจิกและพิมณัฏฐาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐอะฟังเสียงนี้ปิดเบรกนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาชมข่าวกันต่อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นขั้นตอนมันเป็นขบวนการไม่ต้องมาพูดว่าพันเอก พลตรีผมกับชั้นประทวนผมก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าเขาเขาไปด้วยกันก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน นะครับไม่ไม่ต้องไปพูดนะก็ขอนำเรียนท่านนะครับ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับยศ นะครับมันอยู่กับเรื่องกฎหมายที่ที่เขากำหนดความเป็นตัวตนนะครับก็นำเรียนท่านนะครับไม่ได้ ไม่ได้ไม่ให้เกียรติสถานที่ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ